สวัสดีวันที่สิบพฤศจิกาอีกแล้วค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะมื้อนี้นั่งกินข้าวกับสามีเนาะค่ะเนาะได้ให้เบิ่งได้อค่ะพี่ๆสามีกินอะไร
Homemade tuna pasta.
Homemade tuna pasta
อร่อยมากมาก style Italy.
โอเค <laughs> วันนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ มีเครื่องเคียงมีโหระพาเมื่อวานแล้วก็ถั่วงอก บักพริกขาวบานเฮ้านี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ มาค่ะ แล้วก็จิ้มพริกกะปิค่ะ วันนี้นะคะก็ตามนั้นเลยค่ะ เมื่อคืน เพื่อนสามีมาหานะคะ อยู่ดึกกันนิดนึงค่ะ ตื่นขึ้นมาอยากกินอีหยังแบบว่า มันแบบว่าร้อนๆ ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ แซ่บเหมือนเดิมก๋วยเตี๋ยว อืม
ชีวิต
อืม มาเด้อค่ะ อืม เส้นหมี่ที่ถูกที่ถูกต้องก็คือเส้นนี้ค่ะ สามีบ่ให้ยาก เราเฮ็ดกับข้าวเองค่ะพี่ๆค่ะ หนูตื่นมาหนูทำงานบ้าน กวาด คือทุกวันจะกวาดห้องนอนนะคะพี่ๆ เพราะว่า ห้องนอนเราเป็นสิ่งสำคัญเนาะค่ะ จะต้องกวาดห้องนอนทุกเช้า เพราะว่าฝุ่นเฟินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราตื่นมาเราก็สิมาเฮ็ดกับข้าวของเราจั่งซี้แหมค่ะ วันนี้กินข้าวตรงเวลา เมื่อวานเนี่ยบ่ได้กินข้าวตรงเวลา กินข้าวบ่ายสองค่ะ แซ่บ ค่อยลวกไว้ค่ะ มันเหลือแบบมันเสียดายไหมคะหนูก็เลยเอามาใส่เนาะจ้ะ ลูกชิ้น หนูปลูกไม่เคยสำเร็จเลยค่ะ เพราะว่ามดมันหลาย บักพริกขาวมันสิมัก อั่น มดมันจะชอบพริก พริกแบบนี้นะคะ ปลูกไม่เคยสำเร็จเลย เคยซื้อมาปลูกเพราะว่าชอบกินค่ะพี่ๆ แต่ว่า <laughs> มันปลูกไม่สำเร็จ อันนี้ปลูกเองค่ะ ปลูกเองบ้านยาย ผักปลอดสารแมงมันเลยลงค่ะ เอาให้เบิดเลยค่ะพี่ กินยามใดแซ่บยามนั้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ วันนี้ที่บุรีรัมย์ร้อนมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ เมื่อวานปาร์ตี้ บัดตื่นขึ้นมาแล้วว่าหิว หิวข้าวอะ หิวอะไรที่มันร้อนๆนะคะ เพื่อนสามีแกจะกลับฟินแลนด์แล้วค่ะพี่ๆค่ะ แกจะกลับฟินแลนด์แล้วก็เลยแวะมากับป้ากับลุงพลอยนะคะ อัดสามกันมา โอ้ยพี่ๆคะ เหมือนในวิดีโอเลยอัดสามมาค่ะ ความแบบว่าอัดสามมาก็ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ แต่ว่า อ่า ตรงที่เพื่อนสามีพลอยอยู่กับบ้านพลอยมันไม่ได้ไกลกันมากก็เลยอัดสามกันได้จ้า อืมพริกขาว โอ้ยพี่ๆคะขออภัยด้วยค่ะ กินจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน อืม นี่คือ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงค่ะพี่ๆค่ะ ป๊าดแดดแห้งแล้วปะเนี่ย แดด อากาศมันอ้าวๆ อืม อีกสามสี่วันลูกค้าเข้านะคะ ก็ได้ย้ายไปบ้านยายคือเก่าจ้ะ <laughs> กระโดดคือกบคือเขียดจังสิล่ะ หนูน่ะ แซ่บ กินน้ำใดก็แซ่บก๋วยเตี๋ยว หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน กินไปแล้ว ครึ่งปี <laughs> เมื่อวานเนี่ยค่ะ ถามเพื่อนสามีว่า เธออยากกลับ เธออยากกลับฟินแลนด์ไหม เพื่อนว่าเพื่อนคิดก่อน <laughs> เดี๋ยวสิกลับ เดี๋ยวก็บ่กลับ บางเทื่อเพื่อนอาจสิไปแบบว่า สิงคโปร์มาเลเซียจั่งซี้นะคะ อืม แล้วเราก็อยากกลับเข้ามาอีกจั่งซี้แหมค่ะพี่ๆคะ เราก็ยังเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ บ่รู้นำเลาบัดนี้ว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ ยามใดแซ่บ อากาศก็ร้อน ก๋วยเตี๋ยวก็ร้อน มันไม่ได้ผักมันไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ผักเยอะ แซ่บ อร่อยมากค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวสองวันติด คือสิแซ่บคักแซ่บเนี่ย <laughs> มันแบบว่า อันลูกชิ้นมันก็เหลือเนาะค่ะหนูก็เลยแบบว่า เปิดไปในตู้เย็น ลูกชิ้นก็เหลือผักถั่วงอกผักบุ้ง แล้วก็ เส้นต่างๆอะค่ะ มันก็ยังเหลืออยู่ หนูก็เลยว่าเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้ลูกค้าเข้า สามสี่ มันสิได้เอาทิ้งจั่งซี้นะหนูเสียดายจั่งซี้นะค่ะพี่ๆคะ หนูก็เลยเฮ็ดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้มันแล้วซะเนาะจ้ะ เส้นก็ยังเหลืออยู่ <laughs> โอเคนะคะพี่ๆคะมื้อนี้มาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะหวังว่าพี่ๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆมักก็อย่าลืมเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้วันที่ สิบ พฤศจิกาลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ